พ่อแต่เปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่าง
ปลานิลค่ะต้มยำใช่ไหมแม่ครัว
จะเรียกว่าต้มยำก็
หรือแกงลาว
จะแกงลาวไหม
บ่แม่นตายแล้วบ่น้องบ่แม่นตายแล้วบ่น้อง
โอ้ต้มปลานิล
จักมันเพิ่นล่ำทำนองหยัง
แกงใช่ไหมแกงที่ใส่ปลาร้าไหม
โตบ่เคยฟังใด
แกงลาวนี่นะคะก็จะใส่ต้นหอมผักชีลาวนะคะ
ได้
ป้าบักฮุงเฮิม
คุณเธอบ้านเฮา
คือ ไม่รู้ว่ามันสุกหรือมันยังไงไม่รู้นะ
ใช่มันลูกเล็กๆเองค่ะก็นึกว่ามันจะไม่สุกแล้ว
อ่ะผสมกันเหรอคะ
จ้ะอันนี้นึงให้มันมีสีสัน
เดี๋ยวให้ป้าตำปลาร้าให้หน่อยนะคะ
จ้ะ เดี๋ยวตำให้ค่ะ คุณรัฐชอบเปรี้ยวไหมคะ
ไม่เปรี้ยวมากก็ได้ค่ะ
ค่ะ นิดนึงนะคะก่อนใส่น้ำไอ้ปลาร้า
ใช้น้ำตาลโตนดนะคุณป้า
จ้าน้ำตาลโตนดของแม่ทองนาคจ้า
เพื่อสุขภาพเลยค่ะ
จ้า บางคนอาจจะไม่ชอบหวานมากเท่านี้นะคะ
ใช่ค่ะหนูไม่ชอบหวาน
ก็ละลายนิดนึง โอเคค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะ ถ้าชอบเข้มข้นก็ สัก ช้อนครึ่ง เนาะโอเคค่ะ
เนื้อหมูกินไหมส้มตำ เอาไหม
ใกล้ๆเนี่ย
ส้มตำแล้วก็
บุหรี่นะ
กินส้มตำกับต้มปลานิล
ไม่รู้คำภูไงภูพอ
ทำไมใครเขาคิดขึ้นเองเหรอหรือ
เกิดบนภู
กออำกำนะ
กำพู
เป็นชื่อพระเอกหมอลำป่ะ
พระเอกหมอลำนะเท่ากำ
ส่วนสุภาพก็สุภาพดาวดวงเด่น
อ๋อสุภาพดาวดวงเด่น
มัน
สุภาพก็ดาวดวงเด่น
คือแม่ กับพ่อเนี่ยเป็นหมอลำใช่ไหม พ่อเป็นหมอลำก็เอาไป
แต่ชื่อพี่เพชรหนูชอบนะ
เพชรลาสมัยนั้นเพชรลามิตรชัยบัญชาดัง
อ๋อแต่พี่เพชรมันเขาเปลี่ยนเป็นชมทรเหรอ
เขามาเปลี่ยนเป็นชมทร
อย่างนี้ไง
โสภามาจากอะไรโสภาพรอะไร
เขาชอบดูหมอลำหมอลำกรสมัยก่อนอ่ะสองคน ผู้หญิงกับผู้ชายแล้วหมอแคน ย่าเขาก็ชอบ หมอลำโสภาน้อยโสภีน้อย
หมอลำ
โสภาน้อยโสภีน้อยโอ้
พอหลานออกมาก็เลย
ตั้งชื่อตามคณะหมอลำเลย
ช่าง มาเลย
มีโสภีน้อยด้วยเหรอ
ตั้งมาเลย โสภาน้อยโสภีน้อยสมพรน้อย
อันนี้คุยกันเรื่องชื่อนะคะ
หมอลำเขาอะสมัยก่อนอะย่าเขาไปดูที่ไหนเขาชอบเขาก็ตับเอามาไว้ก็ตั้งชื่อย่าเป็นคนตั้ง
เอาย่าเป็นคนตั้งเหรอเนี่ยอ๋อ คุณย่าคุณย่า
ใช่ ส่
ภาษาสวย
วนเพชรชลาเนี่ยจริงๆเป็นชื่อของสุภาพนะ สุภาพเนี่ยทีแรกอ่ะ เขาตั้งให้ ชื่อเพชร แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยสุภาพร้องไห้ตลอดเลยพ่อเลยบอกว่าสงสัยไม่ชอบชื่อนี้
อันนี้รู้จริงเว้ย
เฮ้ย ก็เลยเปลี่ยนจาก
ก็เลยเปลี่ยน
คนนี้ได้ยินชื่อสุภาพ
จะเปลี่ยนได้ยังไงคุณนายฉันเกิดก่อนในภาพ7 ปี
เออ
เอาก็ใช่ก็ใช่แต่ทีนี้
คืออย่างนี้ เขาตั้งชื่อพี่ว่าสุภาพแต่ร้องไห้งอแง
เออ งอแง
ก็เลยไม่ให้ชื่อสุภาพแล้ว
งอแงแต่แล้วทีนี้ก็เลยเอ๊ะทำยังไงมันไม่ชอบชื่อนี้นะมั้งอะไรอย่างนี้
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเพชรลา
ก็เลยว่าเอาอะไรแข็งๆกันแล้วกัน
เพราะว่าไม่สุภาพ
เพชร
เพชรแข็งที่สุดเป็นไงคมไหมคม
เอาเพชร
แกงสุด
เอาเพชรเพชรคำเดียวชื่อเล่นก็ไม่มีพ่อก็นั่นแหละเขาก็ยังนอยอยู่นะเขาว่า
แกร่งสุด
คนอื่นเนี่ยเรียก
หวานหวานสวย
ยายพอเนี่ยพ่อเขาจะเรียกเท้าเท้าจังสั้นเท้าจังซี่ส่วนโสภาเนี่ยเขาก็เรียก นาง
เจ๊เจ๊รุ่น
นางนะ ไม่ตอนเล็กๆเขาเรียกอี
ไม่เจ๊
อีนาง
นางอีนางเท้าเท้า
อ๋อ
ส่วนโสภีกะอีลาเอาไปไปมาพอมาถึงคนนี้ อีเพชรอีเพชรอีเพชร
เนี่ย
ไม่ได้เลือกปฏิบัติสองมาตรฐานใดๆนะคะ
เขายังน้อยอยู่กับพ่อแม่อยู่ทำไมถึงคนอื่นเรียกอย่างนั้นพอถึงเนี่ยอีเพชร พอไปถึงสุภาพน้องภาพ
ลูกคนเล็ก
น้องภาพ
โอ้เรื่องมันเยอะจริงบ้านนี้
ใช่ที่
มีเรื่องราว
สนุก
แรกเขาชื่อสุภาพนะพอร้องร้องร้อง
โอเคเป็นที่รู้กันว่าเขาไม่สุภาพ
เออ
EP 1 นะเวอร์ชันแรก
ก็เลยยังไงที่นี่ก็เลยมาเปลี่ยนเอาแข็งๆแล้วกันเอาเพชร
สลับกันได้ด้วยคนโบราณน่ะเนาะ
เพชรลา
วันนี้คุณกำภูเขาเอาทรายมาถมสนามฟุตบอลนะคะ เป็นการ ปรับปรุงพื้นที่อีกแล้ว โอ้ยหมวกก็ไม่ใส่
อุ้ยตายลืมมีหมวกในรถไหม
แดดแรงมากมีไปเอาหมวกที่รถก่อนก็ได้
มีใช่ไหม เดี๋ยวไปหยิบหมวกก่อน
โอ้โหแดดแบบว่าวัวตายควายล้มแดดแรงมากนะคะเพชรบุรีตอนกลางวันเนี่ยต้องกันแดดดีๆไม่งั้นร่างกายเราจะอาจจะป่วยได้ไม่ใช่ว่ากลัวดำกลัวอะไรนะ เดี๋ยวจะป่วย
อันนี้สองคันได้ประมาณนี้ใช่ไหม
ลองกระจายดู
ลองดูกันลองดู อันนี้สองคันละ
เอากี่คัน
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะใช้กี่คัน
มันมีปัญหาอะไรอะคะ
มีปัญหาตรงที่ดินมันไม่สม่ำเสมอแล้วเวลาเล่นเวลาวิ่งแล้วมัน สะดุด หัวทิ่มหัวตำอยู่ แต่นี่ทรายเนี่ยมันจะทำให้ปรับพื้นที่ได้เสมอ แล้วเวลาถ้าเราจะปูหญ้ามัน จะลงหญ้าได้ทันที ก็เราก็จะเกลี่ยเกลี่ยไปอย่างเงี้ยฮะผมว่าน่าจะไม่เกิน8คันน่าจะเต็ม
รถตู้ออกแล้วไปมะนาวขึ้นรถ รู้ไหมนี่เขาจะพาไปไหน
ไม่รู้ค่ะ
ไปนะ <laughs> แบกน้ำตามมา
เอา
จะพาแม่ไปไหน
จะพาไปสวนโน่น
ไปดูอะไรอะคะ
ไปดูสวนไปดูมะม่วงลูกใหญ่ ไปดูสนามบอลถมดินใหม่
โอ้ยมีคนอยากไปเยอะเลย เอา มีคนวิ่งตามพ่อตาแล้วนั่นน่ะ เอาข้างในรถมวนกุ๊บ
มา
ดูข้างในรถ มวนกุ๊บมวนกุ๊บ
นั่งสำราญไปด้วยป่ะมันไม่ได้ไป
ทำเป็นวิ่งตามไปงั้นแหละ
เอางานก็ไม่ได้
มาตรฐานฟุตบอลโลกเลยอะไม่น่าเชื่อ ได้เอาเก้าอี้มาให้ยายบ้าล่ะ
เก้าอี้ข้างหลังนี่
ก็มีรถอยู่ใช่ไหม โอ้โหนี่เก้าอี้ประจำตำแหน่ง <laughs> นี่ โอ้โห อุ้ย ไงตา นิ่มไหม นิ่มบ่นิ่มบ่
นิ่มก็ว่าจะเอาตะไคร้มาปลูกให้เบิดนี่แหล้วเนี่ย
ว้าย
<laughs> จับตะไคร้มาปลูก
ว้ายเที่ยวตะไคร้มาปลูกจังได
เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยให้ปลูกซ้ำเนี่ย
เว้ยมันบ่แม่นแนวเดียวตะไคร้มาปลูก
เนี่ยมันงามนะพ่อเนาะเนี่ยดูสิกอใหญ่ใหญ่ตะไคร้สวนเนี้ยดีนะพ่อ ไม่รู้จะเล่นทำไมตี
เล่นทำไม แก่ไปทุกปีทุกปีแล้วอ่ะจะไปเล่นทำไมอ่ะ
เออ แก่ไปทุกปีทุกปี
เออ
เออไม่มีหนุ่มขึ้นเลย
ไม่มีหนุ่มขึ้น ปีหน้าก็วิ่งไม่ไหวแล้วจะไปเอาไว้ทำไมอ่ะ
แต่ยินวะ
วิ่งไหวตัวเนาะ
ไม่ไหวหรอก
<laughs> แต่คนเพชรบุรีนะพ่อ70เขายังเตะบอลกันอยู่นะ70อ่ะ
70ก็เตะได้แต่ว่าต้องชูกำลังหน่อย
แต่พ่อก็เดินแข็งแรงนะเนี่ยนิ่มดีนะ
ต้องโรยหญ้าครับ
มันไงง่องใช่ไหม
มันไงง่อง
มันเป็นทรายอะไรอ่ะ
ทรายผสมดิน
มันใช่ทรายก่อสร้างไหม
ทรายก่อสร้างไม่ได้ ต้องทรายแบบนี้แหละ
เป็นดินทรายเลยใช่ไหม
ทรายก่อสร้างมันหญ้าไม่ขึ้นเลย
ต่อไปจะมีโครงการทำอะไรนะ
เอาเม็ดหญ้ามาโรย
หญ้าอะไรคะ
หญ้านวลน้อย
หญ้านวลน้อย
หว่านหญ้า
อ๋อ
หว่านหญ้าลงไปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อย แล้วก็รดน้ำ3 สัปดาห์มันก็เริ่มขึ้น
เหรอ
ครับ
แล้วจะเท่ากันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ ให้ลูกหลาน ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงวัยมาออกกำลังกายเล่นบอลกัน
แล้วส่งไอ้แล้วสั่งหรือยังหญ้านวลน้อยอ่ะ
หญ้านวลน้อยเดี๋ยวคุณอย่าลืมสั่งหญ้านวลน้อยเม็ดหญ้านวลน้อยให้นะโอเค สัปดาห์หน้านะ
สั่งต้นมะหวานมาปลูกเนี่ยต้นขามเทศมีแล้ว
ดีกว่าหญ้าใช่ไหมพ่อ
ดีกว่าหญ้านั่น อยู่เยอะแยะเลย
<laughs> พี่ลำพู มาฟังคำสั่งหน่อยแล้วแต่
ก็ติดใจผักหวานดิพ่อใหญ่
มาคักไอ้กล้วยข้างหลังงามงามเนาะ
ผักหวานเนี่ยปลูกไปเฮ้ยเนี่ยตำริมเนี่ย ปลูกให้รอบเนี้ยได้สั่งได้เนี่ย ปลูกรอบๆเนี่ยไปนะรอบๆสนามไป
แต่มันไม่มีพืชพี่เลี้ยงไม่ขึ้นหรอก
ที่ว่าขึ้นนะ
มันแดดแรงไม่ขึ้นหรอกคุณยายเป็นไง
พืชพี่เลี้ยงก็นี่ไง
ดีครับ
นี่ไง
ตรงเนี้ยคือตะไคร้แม่ตะไคร้ เอ๊ะแต่ดินเหนียวจัง ดินเหนียวมากเลยเนาะ
แห้งปักเลย
ดินเหนียวแห้งปึ๊กแห้งปัก อันนี้ใบแทงใหม่
เนี่ยเริ่มแทงยอดละ
ตะไคร้300หลุมของเราค่ะ
อย่างนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่า สักพักหนึ่งเนี่ยเราเอาขี้วัวลงก็ดินก็ร่วนซุยแล้วเนี่ย ขี้วัวขี้วัวขี้วัวลงแป๊บเดียวดินร่วน
ดูสิมะม่วงต้นเล็กต้นน้อยออกลูกเนาะ โอ้ไม่น่าเชื่อต้นกระติดกระติด
นี่แม่
ขั้นในนี่
น้ำดอกไม้
เปรี้ยวปี๊ดเลยนะแม่ถ้าไม่สุกอ่ะ
แม่มาดูดิ
โอ้
<laughs> คุณยายโอ้เลย
แล้วดูลูกนี่สิแม่
แม่มัน
คักเนาะ
พ่อใหญ่แหวง
อ้าวนี่มีแม่น
นี่เบิ้งลูกนี่
แม่นเฮิมละติ
ยายทรายกับตาลานเขาเอาพันธุ์มาปลูกดูดิ ลูกบักใหญ่ยังวะ
เบิ้งเนี่ย
เขาได้กิน
จู้ดินอยู่เนี่ย
พันธุ์เขาดีจัง นี่
เก็บแล้วมั้งเหลืองไหม
เหลืองแล้วเนี่ย
เก็บเลยไหม
เก็บไปเลย เพี้ยดำๆลงแล้วเนี่ย
เก็บเลย มันเพี้ยลงเก็บเลย เอาไปยัง
ล้างส่วนตัว
อุ้ยไม่ต้องเดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวมะม่วงหล่นน้ำ
มะขามเทศนี่มีนาปลูกพวกมาหา
อุ้ย มะขามเทศปลูกไว้เดี๋ยวเอาต้นผักหวานมาปลูกแม่ มะขามเทศมันจะเป็นพี่เลี้ยงผักหวาน เราต้องปลูกมะขามเทศไว้ก่อนแม่ แล้วค่อยเอา ผักหวานมาลงมันถึงจะงาม
มะขามเทศ
ยังอยากจะเอามะขามเทศมาลงอีกเลย
คุณยายย่างจำอ้าวระบาดนี่ เอาท่านกับอุ้ยเหยียบ อย่าไปเหยียบของเพิ่นได้นี่เด้อ
ทรายมันเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยยายเดินเร็วมากอ่ะ
ยายจริงแล้ว
ยายทองนาค
มันต้องให้ฝนตก
มันไงง่องใช่ไหม
มันไงง่อง แล้วก็ลงหญ้า
มันไงง่อง
ต้องตก
มีแตงด้วยเหรอ ลูกออกลูกยัง
นี่
ลุงพรเขา
อุ้ยทำไมตาดีจัง
ลูกใหญ่ยัง
โอ้ยอันนี้บักแตงไทยตัวนี้
แตงไทย
เอ้ย เอ้ย แตงไทย
มีลูกเดียวเหรอโอ้มีดอกอยู่หลายดอกอยู่
มันกำลังออกเนี่ย มีแตงไทยมีแตงไทยคือตาดีแท้
อ๋อจะได้กินแตงไทยได้เนี่ย
ไอ้มะนาวตาดีนะ ดูยายทองนาคเดินแบบว่าจ้ำอ้าวเลย
ขึ้นรถแล้วลูก ยายขึ้นรถแล้วน่ะ โอ้ฝุ่นคักขนาดนี้
มันเตะบ่ได้
วิ่งไม่ไหวเลย
เอาให้หนึ่งลูก โอ้โหไม่มีประตูยังเข้าไม่ตรงกรอบเลย เอายายล่ะ ขึ้นรถแล้ว
ไม่ได้ปลูกตะไคร้มานี่อยู่ไหม
เอาละเว้ยสวนตะไคร้ต้องเกิดละ
เขาเอาไว้สำหรับ
ให้รถวิ่งให้รถจอดตา
รถที่ไหนจะมาจอดอยู่นี่
รถไม่วิ่งหรอก
พออีก300หลุมอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพรึบเดียวเลย5 เดือนข้างหน้าเนี่ย
ตรงไหน
ตรงนั้นไงตรงที่ปลูกจะปลูกอาคารน่ะใช่
ก็พรึบนั่นแหละแต่ว่าก็ปลูกไปอีกเนี่ยปลูกไปอีก
ตรงนี้ลุงพรเขาจะเอาไว้กางเต็นท์พ่อ
ฮะ
กางเต็นท์เวลามีแข่งบอล
อ๋อ
ผู้ใหญ่เขามากางเต็นท์วันก่อนเห็นไหมล่ะ
อ๋อ
มากางเต็นท์หรอ
น่ะ
กางเต็นท์กางเต็นท์
เขาว่ามากางเต็นท์เนี่ย
พื้นที่หลบแดด
พ่อจะเลื่อยหนีแล้วจะไข่มาปลูกก็จะขามาปลูก
ทำไม คือลูกแก่แล้ว
แก่แล้วกำภูไม่
แก่ยังไงเรา
ไหนดูซิมีงอกไหม
ไม่มี โอ้โห
แก่แล้ววิ่งไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวให้ เอาลงหญ้าก่อนรับรองเลยวิ่งกันแบบตับแลบ
ตอนเย็นก็จะมาเป็นลานวิ่งออกกำลังกายกันที่นี่
ลูกชายก็แก่มากแล้วะลินก็ปวดขาปวดแข้งมาเตะแป๊บเดียวก็
ต
เป็นอะไรอ่ะเป็น
นิ่มไหม
ตะคริวเข้า
นิ่มแต่ว่ามันมีฝุ่นอยู่ลูกเดี๋ยวให้ เอาหญ้ามาโรยเสร็จแล้วก็รดน้ำพอรดน้ำมันก็จะอัดแน่นลงไป
โอเคไปกลับบ้านมาเห็นอย่างน้อยนี่
ได้เหนื่อยไหม
ได้ ต้องรีบสั่งหญ้านะ